ครบจบในงานเดียว Fast Auto Show Thailand สองพันยี่สิบห้า เลือกคันที่ชอบ ถอยคันที่ใช่ งานแสดงและซื้อขายรถยนต์แบบครบวงจร จัดเต็มกับแคมเปญโปรโมชั่นกลางปี สุดเร้าใจ รถใหม่โปรโดนใจ รถมือสองไม่แท้ รับประกันซื้อคืน จัดเต็ม ห้า วัน สองถึงหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาไบเทค บางนา เข้าชมฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย
ใหม่ Isuzu D-Max สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force พลังใหม่กำหนดโลก โรงแรมคริสตัลเจดระยองให้ทุกนาทีของคุณที่นี่ สบายเหมือนบ้านของคุณ MG IM6 ครับ รถคันนี้เนี่ยเสียบชาร์จจริงๆผมเคยผมใช้มาล่วงหน้านี้ สองวันแล้วนะ ก่อนจะที่เราจะถ่ายรายการกันเนี่ย เพราะผมอยากรู้ว่าเออมันเป็นยังไงนะครับ ก็เอาเรื่องของ สมรรถนะเขาก่อนนะครับ เขาบอกว่ารถคันนี้เนี่ยชาร์จเต็มวิ่งได้ตามสเปคเขาบอก ห้าร้อยห้าสิบ แต่ผมลองชาร์จเข้าจริงๆเนี่ย เขาจะวิ่งได้ตัวเลขเขาขึ้นอยู่ประมาณสัก สามร้อย กว่าๆ สี่ร้อย กลางๆ โดยประมาณนะ แล้วก็ ถ้าคิดเป็นแรงม้าเนี่ยรถคันนี้ก็เกือบเกือบสามร้อยแรงม้า ศูนย์ถึงร้อยเนี่ยเขาวิ่ง ห้าจุดเก้า วินาที top speed เขาวิ่งอยู่ สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ผมเข้าใจว่า MG อยากจะทำ IM6 คันนี้ให้ดูเป็นรถที่ไฮเทค ให้ดูเป็นรถที่หรูหราทันสมัย นะครับ เป็นอีกต้องบอกเป็นอีกเกรดหนึ่งเป็นอีกระดับหนึ่ง ให้มันโดดแตกต่างจากพวกเอ่อ MG ตัว เอส ไฟว์ นะครับ หรือว่าเอ่อรถไฟฟ้าอื่นๆของ MG แต่ก็ต้องยอมรับ พอมองมาปุ๊บเนี่ยหลายคนก็บอกว่าแหมมันไปใกล้เคียงกับ สิ่งที่คุ้นตาอย่าง Tesla หรือเปล่า วันนี้ก็ต้องไปใช้วิจารณญาณเอานะครับ แต่ว่าถึงตัวเขาเนี่ยเดี๋ยวอย่างแรกนี่พวงมาลัยดึงเอาเรื่องอยู่นะ เดี๋ยวผมเนี่ย เนี่ย เนี่ยเหยียบทับเส้นปุ๊บดึงดึงหนักใช้ได้อยู่เหมือนกันนะ นะ ฝนโปรยปลายลงมาเดี๋ยวเปิดไปปัดน้ำฝนให้มันอัตโนมัติซะก่อนอ่ะ อย่างแรกเลยคือรูปทรงครับ รูปทรงก็ดูทันสมัยดูปราดเปรียวแหละแล้วก็ดูมีกลิ่นอายของคู่แข่งผสมผสานกันเข้ามานะครับก็อยากจะให้มันทันสมัยมันก็หนีกันไม่มากสักเท่าไหร่นะที่ผมชอบเนี่ยผมชอบ วิธีการกดปุ่มฝาท้ายไฟฟ้าของเขา ก็คือในโลโก้เขาเนี่ยปุ่มกลมๆเนี่ยกดตึ้งเข้าไปเนี่ยเออเปิดฝาท้ายไฟฟ้าได้เลยนะครับพื้นที่เก็บสัมภาระข้างหลังนี่ถุงก๊อฟวางได้สองใบสบายๆนะผมวางใส่มาแล้ว นะครับ แล้วก็ เบาะน่งเบาะนั่งก็ถือว่ายกระดับให้มันดูเออนุ่มนวลดูสะดวกสบายแต่สำหรับผมผมว่าอาจอาจจะ นุ่มๆไปหน่อย นะครับอันนี้ต้องบอกว่าแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะไม่ว่ากัน นะครับใครชอบแบบไหนก็ต้องลองไปพิจารณาเอาต้องลองไปดูเอา นะ ระบบความปลอดภัยเยอะที่ได้ยินเสียงตึงๆเรื่อยๆในขณะที่ผมขับเนี่ยมันเตือนหมดแล้วครับ นะฮะและหน้าจอตรงกลางเนี่ยเขาจะมีทั้งเซ็นเซอร์แล้วก็มีทั้งเรดาร์เนี่ยวิ่งผ่านรถ กระทั่งกรวยจราจรที่ตั้งกำลังทำถนนอยู่เนี่ย มันก็ขึ้นอยู่ที่จอด้วยนะ มาแล้วนี่รถกระบะกำลังจะแซงมาแล้ว มาแล้วนะฮะเนี่ยก็ถือว่าทำงานได้ละเอียดถี่ถ้วนดีนะครับหน้าจอปรับ เรื่องของแอร์เรื่องของการกดฟังก์ชันใช้งานระบบ Entertainment ต่างๆก็ค่อนข้างสะดวกสบายนะจะมีก็คือตัวหลังคากระจกตัวนี้วันนี้ดีว่าฝนตกอากาศครึ้มๆนะครับ คือถามว่าความร้อนเนี่ยเวลาเจออย่างเงี้ยก็เชื่อว่าหลายคนกังวลเรื่องความร้อนเหมือนผมแหละถามว่าความร้อนถามว่าตัวนี้มันเอาอยู่ไหม มันก็ได้นะครับแต่ว่าต้องยอมรับว่าแดดประเทศไทยอ่ะร้อนแบบเอาตายอ่ะ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็เลย ต้องลุ้นกันหน่อยนะครับแต่โดยส่วนตัวถ้าเป็นผมผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นนี้หรือรุ่นไหนก็แล้วแต่นะที่ไม่มีตัวเฉดปิดมาให้เนี่ยผมว่ามัน แหมมันใจกล้าไปสักนิดนึงกล้าหาญกับแดดเมืองไทยไม่ให้เกียรติแดดเมืองไทยเลยว่าอย่างนั้นดีกว่านะครับ ไฟภายในห้องโดยสารนะครับพวก ambient light ต่างๆก็สีสันสวยงามดีมี wireless charge มาให้โอ้ลืมบอกไปคันนี้เป็นขับเคลื่อนล้อหลังนะครับ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท สามเก้าเก้าเก้า นะครับถ้าเป็นตัวที่เป็น all wheel drive เนี่ยจะเป็น หนึ่งเจ็ดเก้าเก้าเก้า แต่ผมพูดเรื่อยๆ รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยถ้าคุณแบบ ห่วงนะเรื่องการใช้งานน่ะผมว่าเรื่องความแรงเนี่ยไม่ใช่ประเด็นคือไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์เดี่ยวมอเตอร์คู่เนี่ยคือถ้าระดับแค่มอเตอร์เดี่ยวเนี่ยความแรงมันก็เพียงพออัตราเร่งมันเพียงพออยู่แล้วแต่คนที่ไปเลือกมอเตอร์คู่เนี่ยถ้ามันราคาไม่ได้ต่างกันมาก ก็อยากให้มองว่าได้ในเรื่องของระบบขับเคลื่อนสี่ล้อที่มันเกาะถนนได้มั่นใจกว่าขับได้มั่นใจกว่าก็ว่ากันไปนะครับแต่ถ้าเอาความแรงนี่ผมบอกเลยว่ามอเตอร์ตัวเดียวมันก็เพียงพออยู่แล้วล่ะ นะครับ ปรับกระจงกระจกอะไรนี่ก็ต้องใช้ในหน้าจอนี่นะ แล้วก็ปรับเอาแล้วก็บันทึกเอาไว้ก็จะใช้งานได้ง่ายสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น อีกอันที่ชอบเลยคือระบบแอร์ครับ ระบบแอร์เนี่ยเขามีให้เลือกอย่างเนี้ยเลือก avoid people คือไม่ให้ลมมันเป่าเข้ามาที่ตัวคนนะฮะ อันนี้ผมชอบมากนะ มันมีระบบให้เลือกแบบนี้มันก็ทำให้ เราไม่ต้องมานั่งค่อยๆปรับขยับให้วุ่นวายคือให้มันทำงานไปเลย แต่ว่าในทางกลับกันก็คือมันก็จะมีพอมีระบบพวกนี้เพิ่มเติมขึ้นมา เวลามันเกิดมีปัญหา เวลามันเกิดมีความเสียหายขึ้นมา ก็ต้องยอมรับว่า มันก็มีความน่ากลัวของมันอยู่ นะครับ เพราะว่า ระบบที่ซับซ้อนมันก็มากับรายละเอียดต่างๆ ที่ถ้าเกิดว่าชำรุดเสียหายก็ต้องมีค่าซ่อมบำรุงดูแลรักษาตามไปด้วยนะ กดคันเร่งปุ๊บนะครับ ผมว่าน้ำหนักพวงมาลัยเบาไปหน่อย นะ ก็ต้องต้องปรับนะครับ ต้องปรับเลือกโหมดเอา แต่ว่าเมื่อกี้อย่างที่ตอนเริ่มต้นบอกแต่ว่าเวลาจังหวะระบบการป้องกันออกนอกเลนดึงพวงมาลัยอะไรเงี้ยค่อนข้างหนักรู้สึกได้ อีกอันหนึ่งคือกระจกมองหลังครับ ใครที่เห็นกระจกมองหลังอาจจะบอกว่าไซส์เล็ก ผมบอกเลยกระทั่งลูกสาวผมยังทักว่าพ่ออันทำไมวันนี้มันเล็กจัง ก็ต้องยอมรับว่ามันเล็กครับ นะฮะ แต่ว่ามุมมองมันก็จะเห็นได้กว้างได้ครบนะ เพียงแต่ว่า ตัว slope ของฝาท้ายอ่ะ มันบีบมุมกระจกมองหลังผมว่ามันบีบแคบไปหน่อย ต้องอาศัยความคุ้นชินอ่ะผมว่ามันบีบแคบไปหน่อยนะครับ ไม่ควร นะ อันนี้ผมว่าแคบไปจริงๆ ก็อยากให้ คนที่ ได้ลองขับปุ๊บเนี่ยลองดูนะครับว่าเราสามารถที่จะ ปรับตัวให้เข้ากับมันได้หรือเปล่า มุมมองทัศนวิสัยต่างๆตรงนี้ ต้องปรับให้คุ้นชินก่อนนะ ถ้าไม่คุ้นชินเนี่ยคุณมองไปเนี่ยผมบอกเลย ยังไงก็แคบรู้สึกว่ามันไม่โอเค เห็นได้ไม่รอบทิศไม่รอบด้านนะครับ แต่ว่าตัวห้องโดยสารเนี่ย headroom นะครับ มุมมองกระจกมองข้างอะไรถือว่าโล่งโปร่งดี นะ อีกอันหนึ่งก็คือตัว ระบบพวก Entertainment ครับลำโพงลำโพงนี่ถือว่าใส่เข้ามาให้ค่อนข้างเยอะเลยนะ เนี่ยใส่เข้ามาให้แบบเพียบเลย นะครับ ผมไม่แน่ใจ แต่ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะ ถ้ามีก็บอกเป็นความรู้มาหน่อยแล้วกัน ว่าเวลาคนซื้อรถยนต์ไฟฟ้าพวกนี้เขาเอาไปทำเครื่องเสียงเพิ่มกันมากน้อยขนาดไหน นะครับ ส่วนใหญ่ที่เห็นก็จะไปออกแนวเหมือนกับใส่ชุดแต่งเพื่อความสวยงามเปลี่ยนล้อแม็กอะไรมากกว่า แต่ข้างในนี้ผมคิดว่าพวกจอพวกลำโพงลำโพงอะไรเงี้ยอาจจะน้อยคนนะ แต่ถ้าใครมีทำก็ลองแชร์ให้ได้เป็นข้อมูลหน่อยก็แล้วกันนะครับ โดยรวมก็ต้องถือว่าเป็นรถที่ ทันสมัยนะ แล้วก็น่าใช้งานอยู่เหมือนกัน เพียงแต่ว่าด้วยราคาแบบนี้คู่แข่งมีเยอะครับ เพราะนั้นลองให้ครบลองให้ถ้วน แล้วคุณจะตัดสินใจได้ง่ายครับ MG IM6 หรือว่า ไอ เอ็ม หก คันนี้นะครับ เอาว่าที่ผมชอบก่อน ผมชอบอย่างแรกเลยคือห้องโดยสารครับ กว้างขวางสะดวกสบายดี อย่างที่สองคือภายในห้องโดยสารในเรื่องของจอครับ จอเขาเนี่ยค่อนข้างจะแหมกว้างขวางยาวใช้งานได้สะดวกสบายทั้งจอด้านหน้าแล้วก็จอตรงคอนโซลกลางด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีในเรื่องของระบบ Entertainment ครับที่ลำโพงลำโพงต่างๆ มีมาให้ใช้งานได้อย่างครบๆเลย อันนี้ต้องถือว่าเป็นสิ่งที่ชอบนะครับ รวมไปถึงโหมดการขับขี่ฟังก์ชันในเรื่องของการบันทึกการจดจำต่างๆอ่ะอันนี้ถือว่ามาได้อย่างเหมาะเหม็งนะครับ น่าใช้งานแหละ แล้วก็เรื่องของกุญแจจะเห็นว่ากุญแจเขาเนี่ยก็สวยงามดีนะครับ เรื่องของระยะการวิ่งการใช้งานก็ถือว่ารับได้ แต่ว่าในสิ่งที่ผมอาจจะไม่ถูกใจนะ อย่างแรกเลยคือมุมมองทัศนวิสัยกระจกมองหลังครับ พอมองไปปุ๊บเนี่ย slope ข้างหลังเนี่ยมันทำให้มุมมองมันแคบไปหน่อยสำหรับผมนะครับ อีกอันนึงก็คือด้วยเรื่องของถ้าเราไม่ปรับโหมดเนี่ยใช้โหมดปกติ ผมว่ามันนุ่มไปหน่อย นะ แล้วก็จังหวะการดึงของพวงมาลัยเนี่ยมันค่อนข้างแรงไปสักนิดหนึ่ง สุดท้ายคือเรื่องของราคาครับ ผมว่าราคาระดับล้านสามเก้าเก้าล้านเจ็ดเก้าเก้าเนี่ยมันมีตัวเปรียบเทียบให้เลือกเยอะ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของรถยนต์ไฟฟ้าเองก็ดี หรือกระโดดไปเป็นพวกไฮบริด ปลั๊กอินไฮบริดเองก็ดี เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องลองดูว่ามันถูกจริตคุณหรือเปล่านะครับ แล้วก็ตอบโจทย์การใช้งานของคุณหรือไม่อย่างไร แต่สำหรับผมเนี่ยอาจจะต้องลองคิดดูก่อนนะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกตัวเลือกใน range ราคานี้ค่อนข้างเยอะมากครับ